ไงครับทุกคน สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Afterlife Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับอ่าคอมพิวเตอร์ setup ของผมนะครับว่าอ่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ไม่ใช่เป็นคอมพิวเตอร์หรือว่า พี ซี ตั้งโต๊ะนะครับ ของผมจะใช้เป็นแล็ปท็อปตัวนี้หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับที่ดำเนินเรื่องหลักของเราอยู่นะครับ ก็ผมใช้ทั้งทำงานทั้งสตรีมเกม ทั้งตัดวิดีโอ หรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆ ที่ทุกคนเห็นในช่องเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมาจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับก็อยู่ในงบประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมใช้มาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วตั้งแต่เรียนมหาลัยจนจบมหาลัยเนาะตั้งแต่ผมเข้ามหาลัยปีหนึ่งเลย ผมเรียนมหาลัยสามปี แล้วก็จบออกมาอีกปีหนึ่งก็ประมาณคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยประมาณสี่ปีได้แล้วนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า ทุกๆอย่างบนโต๊ะคอมผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีต่ออะไรหรือว่าคนทุกคนอยากต่อเนี่ยมันก็มีให้เห็นทั่วไปใช่ไหมแต่ว่าผมประสบปัญหานะครับ ผมไปซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยดูรีวิวแล้วก็ไปซื้อตัวนี้มานะครับผมโอเค เดี๋ยวยังไงเราค่อยว่ากันทีหลังดีกว่านะครับผมอ่ะ อันดับแรกเลยนะครับคอมพิวเตอร์อ่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมีสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม อ่ะก็จากที่ทุกคนดูนะครับคอมพิวเตอร์ของผมอ่ะไม่ได้เป็นสเปคขั้นสูงอะไรมากนะครับ ก็เป็นขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่จอเลยนะครับ ว่าจอของผมเนี่ยใช้เป็นแบบไหนบ้างเอาที่จอโน้ตบุ๊กนะครับที่มากับเครื่องเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวจอแบบนี้นะครับ มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าให้ดูนะครับผมอ่าโอเค มันอยู่ที่ตัวนี้นะครับ มาที่จอใหญ่กันเลยนะ โอเค ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นจอแรกนะครับเขาให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็เป็น อ่าเวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราทำอะไรเนี่ยมันจะดูลื่นไหลเลยนะครับ ถ้าเทียบกับอ่าตัว เจ็ดสิบห้า ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าในกล้องเนี่ยมันเทียบไม่เห็นหรอก แต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับต่อมานะครับเป็นจอมอนิเตอร์ตัวที่สองนะครับ ผมก็ใช้เป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะครับผมทั้งคู่เลยนะสองตัวนี้แต่มาตัวที่สองก่อนคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นจอ ยี่สิบสามจุดแปด หรือ ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะครับผมก็จริงๆมันมีขาด้วยนะครับ แต่ผมซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวนี้ผมใช้เป็นอะไรนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับมาพร้อม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่ามันปรับได้หลากหลายเลยนะ จริงๆก็ปรับไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แหละนะครับ เพราะว่าผมใช้เล่นเกมใช้ทำอะไรเนาะก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดีที่สุดนะครับ มาถึงจอที่สามนะครับ จอที่สามผมก็เป็น เอฟ เอส ไอ เหมือนกันนะ เพราะว่าผมชอบของจอของ เอฟ เอส ไอ มันนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนี่ก็ อ่ะก็ใช้อันนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับตัว เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมันก็จะเป็นตัว เจ็ดสิบห้า นะครับผม เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ก็อัตรา refresh rate ไม่ค่อยสูงมากนะครับ จอนี้นะครับผมจะใช้สำหรับอ่าอ่านแชทหรือว่าทำอะไรต่างๆที่ไม่ใช่เล่นเกมนะ ไว้ทำทำงานหรือว่าตัดต่อวิดีโอนะ ส่วนตอนเล่นเกมผมจะใช้จอนี้ไม่ก็จอนี้นะครับ ถ้าไม่อยากเปิดจอใหญ่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจอนะครับผมอ่ะ แล้วก็วิธีการต่อนะครับผมนะครับจะใช้เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ตัวนะครับ แต่ว่าพอร์ตของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ตัวเดียวก็คือตัวหลักเนี่ยตัวหลักที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับมันมีมาให้ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นเราต้องไปซื้อสาย C อ่าสายสายสาย ยู เอส บี C นะครับ แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมมันจะแปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มาเป็นตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้เห็นไหมผมใช้ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ จอที่สามเนี่ยจอที่สามก็คือจอนี้มาต่อมาแปลงเข้าเป็น ยู เอส บี C นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี C เนี่ยมาเสียบตรงนี้นะครับผมเพราะว่าของผมนี่มันมี ยู เอส บี C มาให้พอร์ตหนึ่งนะครับผมอ่านะครับ แล้วก็จอที่สองเนี่ยเป็นจอใหญ่หรือว่าจอหลักของเรานะครับ ผมจะใช้เป็นอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ เลยต่อเข้าตรงกับตัวแล็ปท็อปผมเลยนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับเนี่ยที่ผมบอกว่าผมไปซื้อตัวนี้มาใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น ยู เอส บี to เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันไม่ครบนะ แล้วก็เราต้องลง driver เพิ่มด้วยนะครับ โดยปกติเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูนะครับว่ามันอ่า เราสามารถบังคับอ่าไม่ใช่บังคับดิปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้ตามต้องการใช่ไหมครับอ่าก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมปรับจอที่สามอยู่ใช่อ่าจอที่สามเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งเนี่ยอ่าแนวตั้งนะอ่าเนี่ยมันจะปรับได้แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไปซื้อเป็นตัว ยู เอส บี เนี่ยผมไม่รู้ว่าอ่าหลายๆคนเป็นไหมนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเมื่อปรับแนวตั้งเนี่ยมันจะปรับไม่ได้นะ เพราะว่ามัน มันลง driver เพิ่มอะแล้วมันปรับแนวตั้งแล้วมันจะจอมันจะดับไปเลยนะครับ มันจะเห็นแค่สองจอนี้ แล้วก็มันจะไม่ขึ้นจอที่สามตรงนี้มานะอ่าจอที่สามตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นมาให้นะครับเนี่ยจอตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นนะเหมือนแบบปัญหามันหาพอร์ตไม่เจอหรือว่าอ่ามันไม่เชื่อมอะประมาณนั้น แต่ผมลง driver เพิ่มแล้วนะ มันก็ไม่เชื่อมให้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นตัว ยู เอส บี C เนี่ยก็มาผมจะมาให้ดูเนาะเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นการ์ดจอแยกนะอ่ะก็จอแรกนะครับผมต่อไปอ่ามันจะใช้เชื่อมต่อไปยัง เอ เอ็ม ดี ก็คือตัว ซี พี ยู ผมนั่นเองนะครับของ ของผมเป็น เอ เอ็ม ดี Graphics เนาะก็เชื่อมไป เอ เอ็ม ดี นะครับตัวแรกเนาะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยผมจะเชื่อมไปยังการ์ดจอนะก็คือจากตัว Type C เนี่ย Type C ตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมไปยังการ์ดจอ NVIDIA ของผมนะครับผมอ่าประมาณนั้นมันก็เลยแสดงผลได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปลง driver เพิ่มนะ ซึ่งตอนนั้นที่ผมซื้อมาเนี่ยผมไม่รู้ไง เพราะว่าผมครั้งแรกนะ แต่ว่าผมก็ดูรีวิวแล้วแหละว่าเขาใช้ Type C กัน แต่ว่าผมอะ Type C แต่ก่อนอะผมมันเป็นหูฟังใช่ไหมหูฟังผมใช้ Type C เป็นของ Huawei นะ ผมใช้หูฟังแต่ว่า Type C มันเต็ม คราวนี้ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยซื้อ ยู เอส บี มาลองนะครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ใครจะซื้อ ต่อ สาม จอแบบนี้เนี่ย แนะนำให้ซื้อเป็น ยู เอส บี แบบนี้นะครับ ยู เอส บี C แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม โอเค แบบนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้เชื่อมต่อไปยังกับ อ่า ของอุปกรณ์ของเราเลยนะครับ ไม่ต้องไปลง driver เพิ่มนะ ประมาณนั้น โอเค สำหรับจอก็ประมาณนี้นะครับผม มาต่อมาเป็น monitor arm นะครับ ก็คือตัวขาของจอของเรานะครับ ขาของจอเนี่ยผมใช้เป็นของอะไรนะ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผมก็เป็นตัวเนี้ย ก็คือค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะปรับยากๆหน่อยนะครับ ตอนที่ใครทำครั้งแรกเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหลังนะ เอ่อ ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกจอหนึ่งผมก็ตั้งแบบนี้นะครับ ผมซื้อมาสองอันนะ เพราะว่ามันมีจริงๆมันมีแบบคู่ด้วยก็คือเป็นขาตั้งตรงนี้อันเดียว แต่ว่ามีเนี่ยขาตั้งตรงนี้ที่เดียว แต่ว่ามันแยกออกเป็นสองแง่งแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ แต่ว่าผมอ่ะไม่ชอบ เพราะว่าผมอาจจะใช้พื้นที่เยอะหน่อยก็เลยซื้อมาเป็นสองอันนะครับ แล้วก็ให้มันพอดีแบบนี้นะ อ่า ประมาณนั้น โอเค ก็ monitor arm ใครก็หาซื้อได้นะครับ ก็หกร้อยกว่าบาทนะครับ เจ็ดร้อยนะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ ไม่แพงมากด้วยนะครับ โอเค ต่อมา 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 ต่อมาเป็นเมาส์นะครับ ผมใช้เป็นของ Logitech เลยนะครับ ผมชอบของ Logitech มากเลย ไม่รู้เป็นไรนะ ผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะ เป็นเมาส์บลูทูธนะครับ ผมก็มาต่อตรงนี้นะครับ เป็น พอร์ตเมาส์นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ย บางทุกคนก็อาจจะเห็นผมกดปัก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 ใน stream นะครับ มันเป็นของอะไร มันเป็นของอันนี้นะ ผมโชว์ให้หมดเลยนะ ผมใช้ของอะไรเนี่ย เออ ประมาณนี้ ก็ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาประมาณพร้อมคอมเลยนะ หลังจากได้คอมมาประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ย หลังจากได้โน้ตบุ๊กมา สองสาม อาทิตย์ผมก็ซื้อคีย์บอร์ดเลย ตัวนี้ใช้ประมาณ สี่ ปีเหมือนกันนะ ยังดีอยู่เลยนะครับผม ก็เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย ผมก็ถอดออกมาล้างบ่อยเหมือนกันนะ ตรงเนี้ยถอด ถอดปุ่มมันออกมาล้างอะไรนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ล้างเลยนะครับผม อืม มันก็ค่อนข้างดูมีฝุ่นหน่อยเห็นไหม เออ แต่ว่ามัน มันเป็นตัวที่ยังใช้ดีอยู่นะ ตัวนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่า อ่า เสียงมันจะดังหน่อย เพราะมันเป็น Blue Switch นะครับ ถ้าเป็น Red Switch อาจจะเบากว่านี้นะครับ แล้วก็เสียงเปลี่ยนนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มชอบ Blue Switch แล้ว มันเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันดูลื่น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 หูดีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคีย์บอร์ดก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผมจะแนะนำอะไรอีกอะ ไม่มีแล้วมั้ง ก็เป็นกล้องตัวนี้ ผมก็ใช้เป็นกล้องอะไรไม่รู้นะครับผม นี่ เออ แบบนี้เลยนะ ประมาณนั้น ไม่มีอะไร กล้องที่ผมใช้ถ่ายเวลาผม live stream นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้โคมไฟผมไว้ไหมไว้แบบ อ่า ไฟข้างหลังเนี่ยไว้เปิด เวลาแบบ อ่า ตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ผมไม่อยากใช้ไฟห้องนะผมก็จะเปิดตรงนี้นิดนึงให้มันมีแสงสว่างจากจอแต่จริงๆผมจะซื้อซื้อไฟซื้อไฟที่ว่ามันแขวนกับจอเนี่ยแล้วมันก็ส่องนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวไว้จะซื้อนะครับผมทีหลังนะครับผมอ่ะ คราวนี้มาครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวแล็ปท็อปตัวนี้นะครับผมใช้ ข้างหลังเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับดูดีไซน์มันเยอะมากเลยนะครับผมก็ซื้อแท่นยกตัวนี้มานะครับอ่าเป็นแท่นยกตัว แล็ปท็อปของเรานะครับตัวโน้ตบุ๊กของเรานะเออกล้องไม่โฟกัสนะครับ โอเคเนี่ยก็เป็นแท่นยกตรงนี้เลยนะมันยกขึ้นแล้วก็โน้ตบุ๊กผมเนี่ยจะระบายความร้อนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะระบายความร้อนข้างล่างออกมานะครับผมตรงนี้ก็อาจจะร้อนหน่อยครับแต่ว่าผมเวลาเล่นผมเกมหนักๆผมจะเปิดแอร์นะครับตรงนี้มันก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะเพราะอุปกรณ์ตรงนี้มันก็กันความร้อนอยู่แล้วล่ะมันไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นสายพวกกันความร้อนอยู่แล้ว เวลาโดนความร้อนจากอันนี้มันก็ไม่ร้อนมากหรอกนะครับมันก็ไม่ไม่มีปัญหานะก็ผมเอาไว้อย่างนี้ได้เลยนะโอเคส่วนต่อมาก็จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะตัวนี้ผมใช้เป็นโต๊ะไม้นะครับเป็นโต๊ะไม้อเนกประสงค์นะก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับก็ซื้อมาไม่ถึงพันนะครับเจ็ดแปดร้อยนี่แหละนะก็ถือว่าสวยดีนะครับผมชอบสวยดีนะเออจริงๆผมก็อยากได้โต๊ะ gaming แต่ว่าตอนนี้มันหมดยุคของผมแล้วอะเออแต่ก่อนถ้าเป็นตอนผมสมัยแบบอย่างมัธยมใช่ไหมเออมหาลัยใช่ไหมผมก็ซื้อโต๊ะ gaming นะครับเหมือนซื้อคีย์บอร์ดแบบนี้แหละแต่พอมาหลังๆเนี่ยก็ขอไม่มีแสงไม่มี อาร์ จี บี ดีกว่านะครับเออก็แบบชอบเล่นเป็นสีเรียบๆนะครับไม่เอา อาร์ จี บี แต่อันนี้ซื้อมานานแล้วก็อาเป็น อาร์ จี บี อยู่ก็ยังโอเคก็ถือว่าโอเคนะผมก็ชอบคีย์บอร์ดมี อาร์ จี บี นะ แล้วก็ข้างล่างนะครับผมก็จะเก็บอ่าพวกเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ของจอสองจอนี้นะครับเอออะแดปเตอร์ของจอสองจอนี้นะเก็บเก็บไว้ตรงนี้เลยนะกึ่งมาวางข้างบนมันดูเกะกะนะครับไม่รู้ดิมันเป็นยังไงไม่รู้มันเกะกะนะแล้วก็มันทำให้ ไม่มีพื้นที่นะครับแล้วก็ผมจะใช้ที่เก็บสายนะครับไปแบบเวลาผมเอาแล็ปท็อปออกไปทำงานนะครับผมก็ถอดสายพวกนี้ออกมาแล้วก็เอามาเก็บตรงนี้นะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเคสำหรับนี่เห็นไหมจอจอที่ว่าผมที่ตั้งจอผมก็อยู่แบบนั้นนะครับผมใช้นี่นี่เป็น อ่าที่หมุนหมุนหมุนล็อกเอานะไม่ได้เจาะโต๊ะนะเป็นล็อกเอานะครับมันมีแบบเจาะด้วยนะเขาแถมมาให้แต่ผมไม่เจาะนะผมใช้เป็นที่ล็อกแบบนี้เอานะครับสองตัว นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่ามันก็ถ้า ดูข้างบนมันแบบตัวนี้มันก็ดูสวยใช่ไหมเออประมาณนั้นใช้ถ่ายรูปอะไรพวกนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ว่ามัน ถ้าเราปิดไฟเนี่ยคอมผมมันจะเป็นในลักษณะแบบไหนเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมโอเคปะตึง